ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ดูรายการนี้ยิ่งดูยิ่งรู้ยิ่งอยู่ยิ่งรวยครับ ซึ่งก็มันจะส่งผลให้ท่านได้เข้าไปใช้ประโยชน์จากความรู้จากรายการนี้นะครับนำไปปรับใช้แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรวันนี้นะครับ ประสบกับปัญหาเรื่องภัยแล้ง เรื่องภัยแล้งเป็นสิ่งที่เราจะต้องพบเห็นกัน แต่ว่าใครล่ะที่จะต้องตอบโจทย์ได้ว่าเราจะเอาน้ำมาไหนจากไหนทำการเกษตร เพราะฉะนั้นการตอบโจทย์ปัญหานี้ก็คือในเรื่องของพืชทนแล้ง วันนี้ผู้อภิปรายบรรยายในรายการนี้นะครับในรายการ การปลูกพืชสู่ยุคเกษตรอัจฉริยะเนี่ยนะครับซึ่งได้มาพูดถึงเรื่องประเด็นอ้อยที่น่าสำคัญเลยทีเดียวโดยยกเอาที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะครับได้ใช้เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยเข้ามาปรับใช้และเอางานวิจัยของเขาเนี่ยมาใช้ได้ผลดีจริงๆ จนกระทั่งผู้สัมมนาทั้งหลายเนี่ยให้ความสนใจนะครับแล้วก็อยากเรียกร้องขอให้ประเทศไทยเนี่ยได้ใช้พืชทนแล้งก็คืออ้อยทนแล้งนั่นเองนะครับเพื่อจะนำมาวิจัยให้กับเกษตรกรนะครับ วันนี้ครับคุณสุกันสังขวรรณะซึ่งก็ได้เป็นผู้มาอภิปรายในเรื่องนี้มาพูดให้ท่านได้ฟังกันถึงเรื่องอ้อยทนแล้งนะครับว่า ปัญหาและก็ทางออกตรงนี้ก็น่าที่จะเป็นอ้อยทนแล้งดีกว่า เพราะเนื่องจากว่า อ้อยเนี่ยมันกินน้ำน้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า นำงานวิจัยหรือว่าใช้เทคโนโลยีนี้มาจับก็จะทำให้เกิดเป็นประโยชน์ขึ้นมาอย่างคุณูปการเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าไปดูการอภิปรายในรายการสัมมนาในวันนี้ที่ โรงแรมชัยนาทธานี จังหวัดชัยนาทครับ เชิญครับ
การเกษตรณวันนี้วิชาการเรื่องเล็กๆพูดได้ ฝ่ายต่อต้านเขาจะบอก1ไร่100,000เคยได้ยินไหมครับ ผมบอก1ไร่10แสน1แสนนะจิบจิบผมสอน1ไร่1ล้าน อู้เสียงอู้ ทำได้ครับถ้าเรา1มีความรู้2มีตลาด ใช่ไหมครับเรามีความรู้เรื่องพืชนะณวันนี้ท่านประยุทธ์ท่านนายกบอกว่าทำไมไม่ปลูกเมลอนล่ะ ไร่ละล้านครับ1ไร่1ล้านแต่ได้ทุกครั้งไหมไม่แน่ โรคล่ะ ใช่ไหมครับสภาพแวดล้อมที่มันแปรปรวนราคาที่ผันผวนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจับประเด็นมาพูดเชิงเดี่ยวอย่างที่ท่านอาจารย์วิชาบอกว่ามันมีทางเลือกทางเดียวนั้นผิด ทุกอย่างไม่เคยมีสม่ำเสมอ ผมทำอ้อยอยู่นิดเดียวเศรษฐกิจพอเพียง นะครับทำอยู่500ไร่ เจอผู้ใครผู้ ทำอยู่500ไร่ครับฝนฟ้าตกหน้าบานฮะแช่มชื่นวันหนึ่งปีหนึ่ง 7-8 ล้าน เมื่อปีที่แล้วได้น้อยครับ เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ปกติมีรายได้ประมาณ 7-8 ล้าน5 ล้านถึง7 ล้านนี่ไว้ข้างหลัง สบายสบายเมื่อปีที่แล้วได้น้อยใครทำอ้อยรู้สึกไหมฮะปีที่แล้วเป็นไงฮะ ฮะ ติดโรงงานเลยโอ้โหจับมือหน่อย ปีนี้ขาดทุนไป3 ล้าน ตอนนี้มีปัญหาอีกแล้วน้ำบาดาลแห้งวิทย์ไม่ออกที่บ้าน4 บ่อเฉพาะค่าไฟ เดือนละ 36,000 ถึง 40,000 เฉพาะค่าไฟฟ้าวิทย์น้ำบาดาล4 บ่อบวกค่าเช่าอีก500ไร่อีก 500,000 ปีหนึ่งเฉพาะค่าไฟค่าเช่าน่ะล้านหนึ่ง ปีนี้ไม่มีให้เลยค่าเช่า ตัดเคยปกติเป็นผู้รับจ้างตัดด้วย ตัด100 มัด70 บาทอ้อยไฟไหม้100 มัดเท่ากับ1,000 ลำใช่ไหมครับ70 บาทได้ประมาณตัน4ถึงตัน8รับจ้างเขาตัดของตัวเองได้2 ตัน เพราะตัวเองทำไร่ละ30 ตัน ปีนี้เหลือ12 ตัน30เหลือ12ไอ้ที่8ที่6ตัดไม่ได้แค่นี้ นั่นคือปัญหาต้องเสียค่าแรงในการตัดตออีกแล้วที่สำคัญตอตายหมดแล้ว เป็นไหมฮะอ้อยเราตอนนี้ เป็นกอตะไคร้ไปแล้วเป็นหนอนกอหมดแล้วนี่คือปัญหาว่าถ้าผมถึงต้องมารณรงค์เรื่องเราต้องสู้ เพื่อสิทธิ์ของเรา เราทำอ้อยโรงงานเคยจนไหม ปีนี้ โรงงานไม่เคยจนเมื่อก่อนเท่าแก่ก็ไม่เคยจนเท่าแก่จะเอาเงินจากไร่อ้อยมาปีนี้เท่าแก่จนครับ เพราะเงินที่ออกลูกไร่มาแล้วไม่ได้อ้อยคืนหักหนี้กันไม่ได้เรามันเป็นทั้งระบบหมด ทางเลือกที่เราจะต้องคิดณวันนี้ต้องช่วยผมละ เมื่อวานผมได้เข้าไปประชุมร่วมกับท่านอาจารย์ ที่สภารัฐธรรมนูญที่รัฐสภา เรื่องพืช GMO เพราะมันถูกตีตกไปครั้งหนึ่ง เมื่อวานก็เข้าไปสู้เพื่อที่จะให้มีโอกาสที่จะได้ทำ พืชเหล่านี้ แต่ว่าผมสู้คนเดียวไหวไหมไม่ไหว ผมสู้ในเรื่องการมาธิการในการมาธิอนุกรรมาธิการด้านปัจจัยการผลิตมานะครับด้านปัจจัยการผลิตมาสู้มาตลอดเพื่อเรื่องจะทำพืช GMO เมื่อวานถูกปลดออกจากคณะอนุกรรมาธิการการเกษตรด้านปัจจัยการผลิต ไม่รู้สาเหตุ เมื่อกี้มาถึงนี่ปั๊บ ทางกรรมาธิการวิทยาศาสตร์การวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ แต่งตั้งเข้าไปอีกคณะหนึ่ง ได้สู้ต่อ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องของความรู้ทั้งสิ้นครับ พืช GMO นะวันนี้เราไม่กล้าพูดแต่อาจารย์จากนี้พูดได้แล้วเนาะ เพราะเมื่อวานเขาบอกแล้วปลูกพืชอะไรบอกได้เลยเพราะไม่มีกฎหมายกำกับ เกิดจากการเลื่อนไหลเข้ามาผมบอกในที่ประชุมเลยเมื่อวานว่าถ้าผมเดือดร้อนจริงๆพี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนจริงๆมันมีอะไรดีมันมาแน่ๆไม่มันอยู่ที่ไหนก็จะขวนขวายไปเอามา ยิ่งไม่มีกฎหมายยิ่งง่าย ไม่ต้องกลัวนะครับใครที่ปลูกมะละกอปลูกฝ้ายสมอเหล็กใครปลูกฝ้ายมั้งครับ มีไหม ทางนครสวรรค์มีไหมฮะ เมื่อก่อนมีเป็นล้านไร่ ปัจจุบันนับจำนวนไร่ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่พ้นฝ้ายไอ้ไม่พ้นหนอนเจาะสมอ นะครับ สุดท้ายก็เลิกปลูกกันไปโดยปริยายปัจจุบันสิ่งทอทั้งหลายปวดกระบาลเลยฮะเพราะต้องซื้อฝ้าย GMO มาทำการสิ่งทอ เหลือแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปอยู่เวียดนามกันมากมายแล้ว เพราะแรงงานมันถูกกว่า นะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สะท้อนมาถึงกระทบกับตัวพี่น้องเกษตรกรทั้งสิ้นจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่ แต่เราอยากที่จะเป็นเกษตรกรที่พอจะลืมตาอ้าปากและยืนบนลำแข้งของตัวเองได้โดยที่ไม่มีผลกระทบจนเดือดร้อนอย่างวิกฤตอย่างปัจจุบันเท่านั้นเอง ไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนสถานะตัวเองจากเกษตรไปเป็นพ่อค้าไม่เคยคิดผมเองก็ไม่เคยคิด ยังอยากจะทำอ้อยอยู่เพราะมันถูกบังคับด้วย พื้นที่ ที่ทำอ้อยทำไมไม่ทำมันในเมื่อมันมันได้มากกว่า ก็มันทำมันไม่ได้เพราะมันแฉะอยู่2 เดือน แต่อ้อยมันไม่ตาย แต่มันตายนี่สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรเข้าใจ แต่ไม่รู้ว่า มันแตกต่างกันยังไง นะครับสิ่งเหล่านี้เราต้องเรียนรู้ร่วมกันวันนี้ที่ผมจะพูดเรื่อง GMO ก็คือว่า ผมมีโอกาสได้รับทุนจาก USDA กระทรวงเกษตรสหรัฐให้ไปเรียนรู้ เรื่องการผลิต การทำพืช GMO แล้วว่ามันทำยังไง ผมอาจจะไวกว่าพี่น้องนิดหนึ่งตรงที่ว่าผมจบเกษตร ผมจบปริญญาตรี นะครับจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังรู้จัก GMO มาตั้งแต่เมื่อ30 ปีที่แล้วตอนเรียน รอมา30 ปีมันก็ยังไม่ออก ก็เลยเอ๊ะทำไมมันไม่ออกในเมื่อข่าวคราวต่างประเทศเขาทำกันหมดแล้ว อินโดนีเซียทำอ้อยทนแล้ง เฉลี่ย18 ตัน บ้านเราเฉลี่ยเท่าไหร่รู้ครับ รู้ไหม10 ตัน10 ตันเราได้10 CCS นะ ใช่ไหมครับ10 CCS เนี่ยเขาซื้อที่10 CCS เขาให้ราคานี้ถ้าเพิ่มอีก CCS ละว่ากันไป แล้วถามจริงๆว่า CCS ละที่เพิ่มไหม ยากที่จะเพิ่มเพราะมัน10 ตู้จิ้มที10 ตู้จิ้มทีหนึ่งเทลงไปของใครมันก็ไม่รู้เทแล้วก็หีบน้ำออกมาแล้วก็จิ้มทีหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไปเจอกับไอ้พวกที่ตัดอ้อยแก่ๆหน่อยก็ได้ความหวานเพิ่มแต่ถ้าเกิดอ้อยเราดีไปเจอกับอ้อยอ่อนแล้วก็ความหวานลด ซึ่งมันไม่เสมอแต่อินโดนีเซียเขาทำแล้วว่าอ้อยเขาสามารถทนแล้งได้18 ตันค่าเฉลี่ย ผมทำอ้อยให้น้ำอยู่30 ตัน32 ตัน แต่ที่ไม่มีน้ำให้10 ตัน8 ตัน14 ตัน15 ตันแล้วแต่ฟ้าแต่ฝนแต่ถ้าเกิดเราสามารถเปิดโอกาสนะเขาเปิดโอกาสให้เราใช้พืช GMO ได้ เราก็จะมีอ้อยทนแล้ง ที่อย่างน้อยขึ้นมาความเสียหายมันจะไม่ถึงกับอะไรสิ้นเนื้อประดาตัว อย่างปีนี้ผมสิ้นเนื้อประดาตัวเลย พูดไม่อายฮะขายที่25 ไร่ใช้หนี้ ตอนนี้จะโอนวันที่4เนี่ย หมดตัวใช่ไหมฮะเพราะอะไรเพราะพลาดแค่2 ปีเอง นะครับและจากนี้ไปผมต้องเลิกทำอ้อยจาก500 ไร่เหลือ200ไม่ไหวเลิกไม่เอาละเรื่องค่าเช่านี่เลิกพอไม่ไหวสู้ไม่ไหว ซึ่งผมก็คิดว่าพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายก็จะ สิ้นเนื้อประดาตัวอย่างผมถ้าตราบใดที่มันไม่มีพืชอัจฉริยะหรือพืช GMO เหล่านี้มาช่วยเรา วันนี้ผมมาไม่ได้มาบอกกล่าวอย่างเดียว ผมมาเพื่อขอกำลังสนับสนุนจากพวกท่านด้วยพรบของเราถูกตีตกไปเมื่อ ข่าวคราวเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้ว ปัจจุบันเมื่อเช้านี้เขาตั้งให้ผมเป็นคณะอนุกรรมการเข้าไปพิจารณาเรื่องกฎหมายนี้กลับเข้าอีกครั้งหนึ่ง ถ้าผมจะขอความช่วยเหลือจะช่วยผมไหมครับ ช่วยไหม ช่วยไหม ดังหน่อยช่วยไหมเอาปรบมือดังๆโอ้โหคนหัวลุกเลยครับ สู้ยิบตาครับ ถึงแม้ว่ากฎหมายมันจะออกอีกปี2 ปีขอประทานโทษอีก5 ถึง 10 ปีกว่าจะได้ใช้ รุ่นลูกครับ พ่อมันขายไป25 ไร่เหลือให้ลูกแค่33 ไร่ ถ้าอีก10 ปีได้ใช้อีก33 ไร่นั้นลูกพอจะมีที่ปลูกบ้าน แต่ในอีก10 ปีนี้ถ้าไม่มีกฎหมายออกมาไม่สามารถที่จะมีพืชทดแทนได้33 ไร่ลูกผม3 คนมันขายเสด็จ มันไปไม่ไหว มองเห็นอนาคตชัดแล้วนะครับทีนี้ในพืช GMO ที่ผมได้ไปร่ำไปเรียนมาเนี่ยบอกได้เลยว่า ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้น มีความเสมอกับพืชเดิม กินข้าวโพด GMO ก็เหมือนข้าวโพดปกติ ฝ้ายใครกินมั่ง ไม่กิน เสื้อผ้าที่ใส่ฝ้าย GMO ก็เหมือนฝ้ายปกติณวันนี้กฎหมายบอกแล้วเมื่อวานไปยังกังวลว่าปลูกพืช GMO แล้วพูดไม่ได้กลัวเขาจะมาตัดกลัวเขาจะทำลายจากนี้ไปพูดเลยใครทำฝ้ายสมอเหล็กบอกฉันฝ้าย GMO พูดได้เลยเพราะไม่มีกฎหมายห้าม มันไม่ได้เกิดจากการผลิตของเกษตรกรมันเป็นการเลื่อนไหลมาโดยระบบ ณวันนี้ข้าว เราไม่ต้องไปแตะหรอกเรื่องข้าวมันล้นตลาดอยู่แล้ว แต่เรากำลังจะบอกว่าพืชใดที่มันเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วมันสามารถที่จะเอามาช่วยลดภาระเรื่องการลดต้นทุนได้เพิ่มผลผลิตได้นั่นคือความอยู่รอดของพี่น้องเกษตรกร เมื่อตอนเด็กๆผมไม่เข้าใจคำว่าเสือฝ้ายปล้น คุณพี่เข้าใจไหมครับเสือฝ้ายปล้น ออกฝักหนอนเจาะหมดออกฝักหนอนออกสมอหนอนเจาะหมดเราก็นึกว่าเสือฝ้ายเสือดำเสือมเหสวนที่ไหนได้เสือฝ้ายนี่เสือฝ้ายต้นนี่ เมื่อก่อนฝ้ายที่ไหนตากฟ้าโคกสำโรงใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้มีไหม ไม่มีแล้วแต่ถ้าเกิดมีฝ้ายกลับมาปลูกได้จะปลูกกันไหม ปลูกเพราะมันขายได้ นะครับมะละกอตอนนี้เดี๋ยวจะมีพี่นิวัฒน์เข้ามาคุยให้ฟัง นะครับสิ่งที่ผมจะขอความช่วยเหลือเมื่อเราจบขบวนการ4คนก็จะบอกว่าท่านต้องช่วยอะไรผมก็คือผมขอโปสการ์ดเดี๋ยวจะมีแจกให้ อย่างนี้แหละยังไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นะครับ เพื่อจะบอกลุงตู่ ว่าเราเดือดร้อนขนาดไหนเราส่งไปประมาณ 3-4 ชุดแล้ว ถึงได้พิจารณาเรื่อง กฎหมายพรบเมื่อวาน ส่งกันไปแล้ว 3-4 ชุดจากนี้ต้องส่งต่ออีก ส่งต่ออีกเพื่อจะกระตุ้นว่าภัยแล้งไม่มีอะไรแก้ได้เพราะนาค2ตัวปีนี้ นาคให้น้ำ2ตัว ผมเกรงใจกลัวมันจะเกี่ยงกัน ถ้ามันบอกว่าเฮ้ยฉันอยู่ฝั่งเหนือฉันอยู่ฝั่งใต้แล้วภาคกลางทำไง นี่หมายความว่าเราพึ่งธรรมชาติไม่ได้นะครับ ทีนี้ในเรื่องการลดต้นทุนความสามารถของพืชเทคโนโลยีหรือพืช GMO นี้หนึ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันมีอยู่ในข้าวโพดมีอยู่8ความสามารถ อุ้ยนี่5เอา8ความสามารถหมายความว่าอะไร1ทนแล้ง รอดเรื่อง ไอ้ความแปรปรวนทางฝนไหมครับทนแล้ง รอดแล้วนะ2ตอนนี้ข้าวโพดเราอ้อยเราใช้ยากำจัดวัชพืชเป็นไง หนักไหม ฉีดเองไหวไหม ไม่ไหวจ้างเขาฉีดเป็นไงถัง200ฉีดไม่แพงถังไม่ทันหมดแม่มันถีบแล้วคลึม เพราะมันเหลือไม่เต็มเป้ เพราะถีบมันก็ได้200ใช่ไหมครับนั่นคือปัญหาเรื่องการจัดการกลายเป็นว่าสมัยก่อนเราใช้ถังโยกฉีดยา200ลิตรสามารถฉีดยาฆ่าหญ้าในไร่อ้อยได้ประมาณ2ไร่1งานหรือ2ไร่ ปัจจุบันนี่ไม่ถึงไร่ เพราะมันใช้เปลี่ยนเป็นเครื่องพ่นหลัง 2,900 ซึ่งผิดละอองมันฟุ้งเป็นนาโนอ้อยเราจะแดงทั้งทุ่งเลย ฝนฟ้าตกก็ไม่ฟื้นอีตรงไหนที่มันถีบไว้หญ้าไม่ขึ้น3ปี นี่คือปัญหาแต่ถ้าเกิดว่ามีอ้อยหรือข้าวโพดที่ทนไกลโฟเซตปกติเราฉีดเฉพาะคันเขตใช่ไหมหัวเกลียว มันมีแล้วหนึ่งคือทนแรงสองทนไกลโฟเซตปลูกอ้อยไปแล้วให้อ้อยให้หญ้าขึ้นแค่นี้เลย ฉีดแบบฉีดผักบุ้งเลยเรา ฉีดไกลโฟเซตได้แบบฉีดผักบุ้งเลย อ้อยงามนอกนั้นตายเสด็จ เพราะอะไรความสามารถของเทคโนโลยีชีวภาพใส่ยีนสาหร่ายเข้าไปใน DNA สาหร่ายเข้าไปในข้าวโพดในอ้อยทำให้มันทน ยกตัวอย่าง หนึ่งทนแล้งสองทนยากำจัดวัชพืชเราสามารถลดต้นทุนได้นะการให้น้ำลดน้อยลงความเสี่ยงน้อยลงเรื่องการใช้ยาวัชพืชไม่ซ้ำซ้อน เรื่องที่สอง อ้อยไม่มีโรค ไม่มีแมลงแต่ข้าวโพดมีหนอนเจาะฝักหนอนเจาะยอดหนอนเจาะรากหนอนเจาะลำต้น เขาใส่ยีนเข้าไปปุ๊บไม่เป็นเลยไม่ต้องฉีดยาเลยผมไปอเมริกาเครื่องบินผุหมดแล้ว เมื่อก่อนจะใช้เครื่องบินฉีดยาทีนี้เขาไม่ฉีดแล้วเพราะเขาใช้ความต้านทานใส่ไปในข้าวโพดเลย มีหนำซ้ำ มันเปลืองปุ๋ยข้าวโพดมันเปลืองปุ๋ยเขาใส่ยีนที่สามารถใช้ปุ๋ยหรือว่าตรึงปุ๋ยจากธรรมชาติได้ด้วยเหมือนถั่วเลย นะเพราะนั้นประโยชน์มันก็มากขึ้นสุดท้ายข้าวโพดเราแก่แล้วถ้าเกิดฝนตกเป็นไงครับ แอลฟาท็อกซิน งอก รา ผลผลิตเสียหายเขาใส่ยีนต้าน แอลฟาท็อกซินเลยจบ เพราะฉะนั้น การเก็บเกี่ยวก็ง่ายขึ้นทำงานก็ง่ายขึ้นต้นทุนลดลงทันที แล้วผลผลิตจะสูงขึ้น อเมริกาที่ผมไปดูมา ไร่ละ 1,000 กิโลขึ้นทั้งนั้น ผลผลิตเขาสูงมาก เราก็อยากได้อย่างนั้น เพราะอะไรมันเป็นเรื่องความอยู่รอดของเรา นะครับเพราะฉะนั้น พอมีคุณลักษณะ8ชนิดใส่เข้าไปในข้าวโพดซึ่งไม่จำเป็นกับบ้านเราที่เราต้องทำอย่างนั้นเราอาจจะเลือกชนิดที่มันสำคัญจริงๆเช่นทนไกลโฟเซตทนแล้งหนอนเราไม่ค่อยมีไง ก็ได้หรือจะทำมาก็เลือกเอาว่าใครทำอะไรมาชอบใจเราเราก็ซื้อบริษัทต้องหลายบริษัทมอนซันโตซินเจนต้าไพโอเนียเขาก็ทำมาแตกต่างเราก็เลือกเอามาใช้ตามความต้องการของเราเมื่อนั้น นั่นละจะเป็นช่องทางเดียวที่สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มพืชไร่นอกเขตน้ำฝนไอ้นอกเขตชลประทาน ใครอยู่ในเขตชลประทานบ้างครับ มีไหม ไม่มีเลย เพราะว่าถ้าอยู่ในเขตชลประทานผมจะแนะนำ ท่านไม่ต้องทำเกษตรแล้วครับขายที่กิน เพราะตอนนี้ในชลประทานไม่แตกต่างกับน้ำฝนใช่ไหมครับ หนักกว่าเราอีกมะพร้าวตายยอดแล้ว รูดหมดแล้ว เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องตระหนักไม่ใช่เฉพาะเขตน้ำฝนหรือเขตชลประทานจะได้แยกคิดจากนี้ต้องช่วยกันทั้งหมดเป็นเรื่องของชาติ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวจบขบวนการเดี๋ยวจะให้พี่ๆเขามาเล่าในเรื่องของมะละกอเป็นยังไงข้าวโพดของเขาเป็นยังไงมันสำปะหลังเป็นยังไง แล้วจะมาสรุปเรื่องของ โปสการ์ดที่จะส่งถึงลุงตู่กัน ผมได้รับเกียรติเชิญไปพบท่านนายก ทางพี่ๆก็ฝากไปเลยช่วยเรื่องพรบตอนนั้นยังไม่ตีพรบตก พอเข้าไปพอเดินเข้าไปเชิญคุณสุกันสังวนะปราชญ์เกษตรดีเด่นจังหวัดสุพรรณบุรีพอเดินเข้ามาท่านประยุทธ์เห็นเอ้า เห็นในทีวีมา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 ถ่ายรูปยิ้มยิ้มยิ้มกูไม่ได้พูดอะไรเลย เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่จะถึงท่านประยุทธ์ก็คือโปสการ์ดท่านดูครับ ท่านเป็นคนที่ละเอียดท่าน ฟังความเห็นส่วนใหญ่ เราต้องแสดงเจตจำนงกันไปต้องสร้างพลังแล้วผมจะเข้าไปขับเคลื่อนในเรื่องของกฎหมายให้เร็วที่สุด เรียนตรงๆครับทุ่มทั้งชีวิตเลยนะครับ ผมยังไม่ได้จะจากไปไหนเดี๋ยวจะเชิญพี่นิวัฒน์นะครับเชิญพี่นิวัฒน์เข้ามาคุยเรื่องมะละกอก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปช่วงท้ายกันครับเชิญครับ
นี่คือ The Rich Non-Stop ครับรายการนี้มีเสนอท่านเป็นประจำ ในวันเวลาเดียวกันนี้ช่องนี้แหละครับท่านสามารถจะติดตามชมกันได้เราก็จะนำผลงานนำตัวอย่างซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับก็นำมาเสนอให้เป็นประโยชน์กับสังคมไทยกับประชาชนคนไทยที่เป็นประเทศเกษตรกรรมและก็นำมาใช้เป็นประโยชน์กันและมันจะตอบโจทย์และบอกว่านี่คือ The Rich Non-Stop สุดท้ายต้องลาท่านกันด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครับในเวลาเดียวกันสวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่